มาครับ วันนี้ผมบอกเลยครับว่าบันเทิงแน่นะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมก็มาโหลดในมือถือเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเล่นให้ดู ผมบอกเลยครับว่า สาม ปีเลยวะที่ผมไม่ได้จับมือถือเนี่ย แบบว่าเล่นเกมนี้แล้วก็เล่นในมือถือนะ นี่ นานมากครับ แล้วก็มือถือที่ผมเล่นนี่คือมันก็ Android ด้วยนะ แล้วก็สามารถเล่นตัวหลักผมได้ครับ และรอบก่อนที่ผมเล่นนี่คือ iPad นะ และมันก็มีแค่ตัวไก่เนี่ย เดี๋ยวมาครับ วันนี้ก็ลองไปเล่นดู แล้วก็ปรับปุ่มแป๊บหนึ่งนะ มา เดี๋ยวเราก็มาโซเชียลแล้วกันครับ เพราะว่ามันก็หาปืนง่ายดี แล้วก็กำลังซ้อมอยู่นะ อันนี้คือฝึกเล่นจริงครับ บอกเลยว่าชั่วโมงบินผมนี่คือ น่าจะหนึ่งชั่วโมงอ่ะ นี่ มา บอกเลยว่าหลอนปุ่มแน่งานนี้เนี่ย ไปครับ เดี๋ยวมาลองฝึกยิงดู ไม่รู้ว่าจะยิงโดนบ้างวะเนี่ย แต่ก็ดีเลยครับ เมื่อกี้ผมก็ได้ไปลองโหมด อาร์ พี วี พี มาละ อะไรก็น่าจะพอยิงได้บ้างเลยครับ แต่ก็เพิ่งเล่นมาเมื่อกี้เองนะ น่าจะหนึ่งชั่วโมงเองเนี่ย มาดูว่าหนึ่งชั่วโมงแล้วก็จะยิงได้ขนาดไหนเนี่ย โอเค ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอคนแล้วก็จะยิงแบบนี้เลย นี่เล่นพอได้อยู่ มา อันนี้มีเสียงรถว่า และบอกเลยว่ามือผมนี่คือโคตรช้า เราจะเล่นไม่พริ้วแน่ครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เราก็เพิ่งฝึกเนี่ย แล้วก็เล่นไป มา เดี๋ยวตามรถไปครับ บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเรามีเป็นแบบมีตายเป็นสิบแน่นะ จากปกติที่เราเล่นนี่คือไม่ตายเลยไง แต่ว่ามาเล่นมือถือนี่คือ แบบล้มไม่พักแน่ อันนี้ก็มีรถข้างหน้าครับ แล้วก็จะไปฟาร์มห้องการนะ โอ้ย มาแล้ว และบอกเลยว่านิ้วผมโคตรช้าเลยเนี่ย ไม่ได้จับมา ไม่ได้จับเกมในมือถือนาน โอ้ย แล้วก็ร่วงอยู่นะ สวย โอเค เดี๋ยวไปเก็บของครับ เมื่อกี้ปืนมินิวะ แล้วก็ยิงไปเลยจ้า ผมว่าเราก็ต้องเล่นบ่อยๆครับ มือผมก็จะได้ชินนะ เล่นแต่เกมในคอมมือถือก็ไม่ได้จับเลย โอเค ตอนนี้ก็ได้มินิมาครับ แล้วก็ได้หัวไฮกับเสื้อไฮนะ เดี๋ยวก็มาใช้เลย มา แต่ว่าดีครับ ตอนนี้เราว่ามีผมมีเครื่องร่อนอยู่นะ เพราะว่าได้มาเล่นในคอมอยู่ แล้วก็ได้ทำไว้ครับ บอย และปืนไม่มีสโคปด้วย แล้วก็ร่วงไป อันนี้มันขับรถเลยก็ไปจอดแถวนี้เหรอ เดี๋ยวไปหารถแป๊บนึงครับ มา มาลองขับรถดู แล้วปุ่มรถก็ไม่ได้ปรับเลยนะ โอ้ย เอาเลยว่า ตอนนี้มีเงาว่ะ มีคนมานะ แล้วก็ถอยยาว โอ้ย โอเค เห็นแล้ว ข้างล่างก็มี แล้วก็อีกคนครับ โอ้ย นี่ แล้วก็เรียบร้อยเข้าในรถเรา มาแล้วว่า แล้วก็ร่วงครับโว้ย ผมยิงได้ไงเนี่ย โอเค ก็ซ้ำเลยจ้า มันก็นี่คือปืน เอ็ม โฟร์ ปะ เราได้มาละ นี่ มา แล้วก็น่าจะได้ใช้ปืน เอ็ม โฟร์ เลยครับ แล้วก็มีชุดเกราะด้วยนะ เก็บมา และเราก็ยังรอดอยู่นะ อันนี้ผมฝึกเล่นสี่นิ้วครับ เพราะว่าตอนที่ผมเล่น iPad ก็สี่นิ้วนะ ก็เลยจะมาลองเล่นดูสี่นิ้วเนี่ย ตอนนี้เจอแค่ฟาร์มาสคนเดียวนี่คือผมยังตึงมืออะดูดิ ข้างหน้าเรานี่คือฟาร์มาสครับ แต่ผมยังฆ่ายากเลย โอ้ย โอเค ร่วงครับ โอ้โห ใจหายเลย แล้วพอผมมาเล่นอย่างนี้คือมองเงายากนะ เราร่วงครับ อันนี้จะมาหลอยหลังเราว่ะ มา เดี๋ยวไปเล่นเลยดีกว่า แล้วก็ร่วงไปสองเม็ดพอ แล้วก็เก็บของจ้า มีของอะไรบ้าง นี่ เอ็ม โฟร์ เก็บมาให้หมดเลย แล้วก็เดี๋ยวไปลุยต่อนะ แต่นี้เราก็ต้องยิงเยอะๆครับ ผมจะได้ชินเนี่ย แล้วก็ต้องไปบวกอย่างเดียว มา เฮ้ย เห็นคนครับ เดี๋ยวมาลองยิงระยะนี้ดูนะ โอ้โห แล้วก็ขึ้นเพกาซัสว่ะโดนเม็ดหนึ่ง มา เดี๋ยวเราก็กลับเข้ารถเราดีกว่านะ อันตรายครับว่าอย่างนี้นะ อยู่ในรถนี่คือปลอดภัยหน่อย รถเราก็อยู่ข้างหน้านี้ครับ อันนี้บอกเลยว่าท่าเรือนี่คนอย่างเยอะนะ อย่าไปยิงดูครับ บอกเลยว่างานนี้ผมล้มไม่พักแน่ คนเยอะจริง เย้ร่วง โอ้ย เอาว่า ร่วงครับ แล้วก็โดนระยะไกล ตอนนี้บอกเลยว่าผมเจอแค่คนเดียวที่ผมยังตึงมืออะ เอาเรื่องว่ะ จูแป๊บหนึ่ง โอ้ย หลายทางเกิน ผมว่าเราไปเล่นในท่าเรือดีกว่านะ แถวนี้ไม่ค่อยมีที่เล่นเลย โอ้ย แล้วก็ไม่ตายว่ะ โอ้โห และมีรถผ่านหน้าด้วยจบเลย ไปล็อกรถนะ โอ้โห แล้วก็ปืนหนักด้วยครับ เกือบแล้วไง เอาดิ โอ้ย คนลงนะ แต่ว่าหลังก็มาเนี่ย เกือบตายครับ โอเค สวย มาแล้วว่ะ พันยาทันปะเนี่ย เพื่อแล้วผมตายไม่ทันว่ะ มา และบอกเลยครับว่าผมได้ปืนหนักมาละ มาเล่นดู เก็บมาเลยจ้า โอ้ยใจเย็น อุตส่าห์ได้ปืนหนักมานี่คือ อย่าเพิ่งล้มนะ มา เดี๋ยวผมจะไปเก็บชุดเกราะนะ เมื่อกี้ยังไม่ได้เก็บเลยครับ แล้วคนเยอะจริง มันก็ดีครับ เราก็จะได้ฝึกด้วยนะ ดูดิ อันนี้ยิงไม่พักเลยว่ะ ยิงไปแล้วก็มีจุดมา เดี๋ยวเก็บชุดเกราะแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ตัวเราบางมากอ่ะ เอ๊ะ ได้เสื้อไฮมา มา ใส่ชุดเกราะแป๊บ เดี๋ยวไปใส่ชุดเกราะก่อนครับ เลยเข้าไปยิงใหม่นะ ใจเย็นจ้า โอ้ย แล้วก็ร่วง เอาว่า มา เดี๋ยววิ่งเข้าใส่บ้างนะ หลังมาวะ มา ตอนนี้ข้างหน้าหนึ่งคนครับ หรือว่าเราจะยิงได้ไหม ตอนนี้นิ้วผมแบบโคตรช้า โอ้ย โอเค ไงล่ะ เวลาบินหนึ่งชั่วโมงครับ แล้วก็ร่วงไป
Want to go scavenging together?
อันนี้ข้างหน้ามีคนครับ มา เฮ้ยแล้วผมร่วงว่ะ โอ้โห ยิงไม่ทัน ของจริง มา วันนี้ผมว่าแค่นี้ดีกว่านะ และเป็นไงกันบ้างครับ สำหรับการเล่นในมือถือในรอบ สาม ปีของผมเนี่ย อันนี้บอกเลยว่าเวลาบินก็น่าจะ หนึ่งสอง ชั่วโมงเองนะ เวลาก็ค่อยฝึกครับ แล้วก็ค่อยมาเล่นใหม่ โอเคครับ วันนี้แค่นี้ดีกว่า ไปละ